วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วนี่วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วนี่วายตายแล้วครับตายแล้ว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 
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับก็ต้องบอกเลยนะครับขอบคุณนะครับแฟนๆนะครับบริษัทฮาไม่จำกัด TAGTEAM นะฮะผ่านอะไรมาด้วยกันเนาะทั้งทีมงานทั้งพวกเรานะฮะในจุดเริ่มแรกๆเลยที่แบบอาจจะแบบโอ้โหมีปัญหา
ครับ ครับ
จังหวะอาจจะยังไม่เข้าอะไรเงี้ยฮะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนกันแล้วก็อยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับขอบคุณที่อยู่กับพวกเรามาตั้งแต่แรกๆนะครับและให้กำลังใจพวกเรามาตลอดนะฮะอาจจะมีผิดพลาดบ้างหรืออาจจะมีอะไรที่แบบไม่น่ารักอะไรเงี้ยก็ต้องขอโทษขออภัยนะฮะแล้วก็อยากจะอวยพรนะครับให้พี่ๆทุกคนนะครับมีเงินมีทองมีโชคมีลาภนะครับร่ำรวยเงินทองทุกคนนะพี่นะในวันปีใหม่
เดี๋ยว อันนี้ง่ายไป
ยังไง
อวยพรปากเปล่าใครก็ทำได้
อ่ะ
มีเกมมาเล่นเลย
เฮ้ย
จริงๆ
ได้ครับ
สุ่มคำอวยพรพี่สุ่มคำไหนขึ้นมาฮะถ้าได้คำไหนพี่ต้องอวยพรให้มีคำนั้น
จึ้งก็ปีนี้ขอให้จึ้ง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 ตลอดไปนี่
ง่ายไป
เหรอ
เอาอันนั้นทิ้งไปเอาอันใหม่เลย
รวย
โอ้ เปลี่ยนเลย
เขียนมาทำเหี้ย
อ่ะคำนี้เลยที่จั่วได้เนี่ย
นี่เนี่ย คำว่า
ว้าว
ว่าวนะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับผมบริษัทฮาไม่จำกัด TAGTEAM เนี่ยชักว่าวตลอดปีเลยแล้วกันนะครับ
อะไรเนี่ย
ชักว่าวไง
อ๋อจะได้แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงจะ
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
ได้ดูเราไปนานๆแล้วคนอื่นเขาต้องเล่นต่อเลย
โยนดีกว่าคุณ ผมหยิบให้ผมหยิบให้ผมหยิบให้
พี่หยิบเลย
โอ้ไม่ยาก
เขียนยังไงเนี่ยอ่านไม่ออกเลย
คุณพลิกอีกฝั่ง
อ๋อก็ไม่บอกสู้ซ่า
นี่ง่ายไหม คำว่า
นมฮะ
คุณอวยพรสิ
อวยพรให้มีคำว่านม ก็ชีวิตคนเราฮะปีใหม่นี้คนเราผ่านอะไรมาเยอะฮะคนเราไม่มีสบายตั้งแต่เกิดหรอกครับคนเรามันต้องมีลำบากบ้างก็ต้องทนฮะ นึกสภาพว่าเรากำลังขึ้นไปบนนมฮะช่วงขึ้นเนี่ยมันจะลำบากมากเพราะมันต้องปีน ปีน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 มันก็เหมือนอุปสรรค แต่พอจะสบายมันก็ฟืดลงไปอย่างนี้ชีวิตคนเราก็เป็นแบบนั้น โอ้โหพี่ไปหาที่อื่น <laughs> อย่างที่บอกเวลาขึ้นอย่าหลงเวลาลงอย่าท้อ สู้กันต่อไปฮะสู้ๆครับ
ขอบคุณมากๆครับผมแฟนคลับที่ดูจะติดตามของเรากันมานาน
ครับ
จะคอมเมนต์ดีคอมเมนต์ไม่ดีให้เราปรับปรุงที่นั่นเราจะรับฟังทุกคอมเมนต์
คือยังไงก็ทนกันหน่อยแล้วกันเพราะว่ายังไงคอมเมนต์มาไงก็ตามผมก็อาไม่มีทางออกหรอก ถูกปะล่ะเอาไอ้เหี้ยกูมาปีเดียวกูจะออกทำไมอ่ะ
ใช่ เออ
บางคน8 ปียังไม่ออกเลยใช่
ใช่
<laughs> ไหมล่ะถูกปะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
เราเพิ่งมาปีเดียวแล้วที่สำคัญคือผมกับอาร์มเนี่ยเป็นแฟนคลับบริษัทฮา
ถูกแล้ว
มานานแล้วแล้วเขาให้เรามาเล่นปุ๊บอ้าวเราก็ฮาบ้างไม่ฮามั่ง
ถูกต้อง ใช่พัฒนาฝีมือกันไป
แล้วก็แต่ว่าขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันนะครับเอาพี่อาร์มก่อนเลยดีกว่า
ขอบคุณมากๆที่ติดตาม ผมก่อนนะฝากถือหน่อย
ได้พี่อาร์มมึงมาซุบซิบอะไร
ความสุข ก็ขอให้มีความสุข สุขขีสุขขัง สุขคาลัง สุขคารูกันทุกคนที่นั่งทั่วตากันด้วยนะครับผม นี่ ไม่รูเยิบเริบยูไงจ้า
นี่น่ารักนี่น่ารัก
ประมาณนี้
ผมด้วย ไม่เห็นมีอะไรเลย
ข้างหลังสิ นี่ไง
เล่นบ่อยเล่นบ่อยนะเนี่ย
เอามีคนเล่นทุกคนไปเยอะ
อ๋อจริงเหรอ
ทุกคนแม่ง
โอ้โห
เปลี่ยนใหม่เลย ที่อ่านไม่เห็นออกเลย
มันกลับหัว
อันนั้นผมเล่น
อาไทยเล่นอาไทยเล่น
เล่นแล้ว
เอาสักคำหนึ่ง
นาฬิกา
อ้าวชิบหายแล้วนาฬิกา
นาฬิกาก็ขอให้ปีใหม่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ มีนาฬิกาเพิ่มขึ้นเยอะๆก็คือมีเวลาเพิ่มขึ้นเยอะๆจะได้ไปทำนู่นทำนี่อยู่กับครอบครัว
ถูกต้อง
นะครับ
ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามบริษัทฮา TAGTEAM นะฮะบริษัทฮา TAGTEAM ของเราก็จะพยายามสรรสร้างมุกสรรสร้างเรื่องราวสรรสร้างอะไรให้มันสนุกสนุกอยู่ตลอดเวลา
ก็มีฮาบ้างไม่ฮาบ้างนะฮะแป๊กบ้างไม่แป๊กบ้างนะฮะก็ติดตามกันไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะฮะสิ่งทุกอย่างก็ออกจากใจเพราะเราอยากตั้งใจให้ทุกคนนะมีความสุขกับบริษัทฮา TAGTEAM ครับ
นะครับก็ติดตามผลงานกันนะครับ กับบริษัทฮาไม่จำกัด TAGTEAM นะฮะ
วันนี้
65 66 67 68ก็ตามกัน
วันนี้ทีมงานมีเรื่องอะไรให้เราทำรู้ป่ะ
อะไรพี่
อ่ะ
จับสลากมาแล้วก็ให้อวยพรคำที่ได้ค่ะ
ไอ้นุ้ยก่อนเลยมึงคนแรก
จับสดๆเลย
ใช่
จับคำไหนก็คำนั้นเลย
ต้องมีคำนั้น
ไม่ได้เขียนอะไรไว้
อีกด้าน
โอเค
แค่นี้มึง
อะไรวะ
หิน
หิน ปีเก่าอาจจะอ่อนแอ แต่ปีใหม่ขอให้ใจแกร่งดังหินตา
หมู
กระทะ
ปีใหม่ปีนี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะฮะไปที่ไหนก็ประสบความสำเร็จนะครับ มีความสุขสุขเหมือนหมูที่อยู่ในกระทะ
ส่วนของลุง
ได้คำว่า
อุลตร้าแมน
อะไรเนี่ยอยู่ๆได้อุลตร้าแมนอวยพรยังไงคืออะไร
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอทุกคนมีความสุขในปีใหม่ปี66ปีกระต่ายนี้ ขอให้ทุกคนมีพลังเหมือนอุลตร้าแมน
สำหรับคนที่หยุดปีใหม่ไม่ได้ไปไหนก็ดูบริษัทฮาไม่จำกัด TAGTEAM ทางออนไลน์ YouTube แล้วก็ Channel ZENSE Entertainment ได้นะครับ ถ้าสมมติดูตรงนั้นแล้วไม่สนุกก็ติดตาม TikTok ผมได้นะครับ เป๋าซุปเปอร์พี่เป๋าบริษัทฮาครับวัยรุ่นหัวงอกออกกองอีกแล้วครับผม
เดี๋ยวให้พี่เป๋าอวยพร
ครับ
แฟนๆหน่อยนะคะ
อวยพรแฟนๆคือ
หีบ
ขอให้ทุกคนจงมีหีบแห่งความสุขนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็เปิดหีบแห่งความสุขนะครับ จงเปิดหีบ พอเงาเงาหงอยหงอยคิดอะไรไม่ออกก็หันมาดูหีบ เปิดหีบ ปิดหีบ ระวังหีบหนีบนะครับ ขอบคุณครับ